แค่ความฮือฮาเริ่มต้นของ วี ไอ พี คืนนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าช่วงหน้ายังมีความฮือฮาระดับประเทศรออยู่อีกเหมือนกันนะครับกับ ครั้งแรกครับของนายแพทย์สุดสวยผู้เข้าประกวด Tiffany Universe สองพันสิบเอ็ด สักครู่เดียวครับ
และต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับ ผู้เข้าประกวดที่สร้างความฮือฮาที่สุด บนเวที Miss Tiffany Universe สองพันสิบเอ็ด นนนี่ ทิพนานา เพตรา พิชชานนท์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนนนี่ทิพนานาเพรตาพิชานนท์นายแพทย์ปฏิบัติการโรงพยาบาลเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
โอ้โห ขอเสียงอีกครั้งให้กับคุณหมอนนนี่ครับ โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอนนนี่ทิพย์นานาเพตรานะครับ โอ้โห สวยมากๆเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ว่าแต่เดี๋ยวนะฮะพิธีกรคู่ผมพพี่ตุ๊กครับแล้วเหรอฮะ เออเดี๋ยวนะฮะ
ค่ะ ดิฉันยานีจงวิสุทธ์มิส วี ไอ พี ค่ะ
พี่
ค่ะ
พี่พี่พี่เข้าใจอะไรผิดป่ะครับ
ค่ะ
คือนี่เป็นเวทีประกวดสาวประเภทสองครับพี่
โอ้โห
ฮะ
ถึงประเภทสองก็คือ
ฮะ ครับ
อยากจะมีส่วนร่วมกันบ้างคุณพออุยตายยังไม่ทักทายฮัลโหลกันเลยนะคะ
นางงามนางงามทั้งคู่ฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โอ้ ย่อยิ่งกว่า
อีกนิดนึงจะนอนแล้ว
พี่ หลังเป็นไรป่ะครับพี่
นั่นน่ะสิขึ้นมาดังแกรบเลยนะฮะเขาบอกว่าเวทีแห่งนี้เป็นเวทีที่เป็นที่ใฝ่ฝันของสาวประเภทสองทุกทุกท่านเลยนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะเรียกเรียกว่าเป็นเวทีทรงเกียรติของสาวประเภทสองเอาถูกไหมฮะ
ใช่ ฮะ
ถูกค่ะ
ใครๆก็ต้องอยากไปอยู่เวทีนี้ล่ะ
ครับผม
โอ้โห
ช่างหน้าช่างผมเราก็ไปพยายามจะเข้าประกวดหลายคนแล้วเหมือนกัน
ไม่ได้ค่ะไม่ได้แล้วเป็นครั้งแรกที่ฮือฮามากนะคะเพราะเมื่อกี้แนะนำตัวว่าเป็นคุณหมอ
ใช่
เป็นนายแพทย์
ต้อง
เข้าไปประกวดนะคุณผลแรกจริงๆเลย
ใช่ ชื่อเพราะมากเลยครับต้องถามว่าทิพย์นานาใช่ไหมครับนี่จะเป็นชื่อจริงคุณหมอเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะคุณพ่อค่ะ เอ่อเป็นชื่อที่ใช้ในการประกวดเฉยๆค่ะคือทิพนานาแปลว่าผู้มีความสามารถพิเศษหลากหลายค่ะ ค่ะ
โอ้ย
แล้วชื่อจริงล่ะครับ
ชื่อจริงชื่อเอ่อนายแพทย์อานนท์จติชาติค่ะ
อ่า
อ๋อ
อ๋อนึกว่ามีอะไรเกี่ยวพันกับชื่อจริง
อ๋อ
ทิพนานา
ผมว่าสมชื่อจริงๆทำได้หลายอย่างมากๆนะฮะ
อะไรได้บ้างล่ะคะ
ก็เป็นหมออย่างหนึ่งแหละประกวดนางงามก็ได้อย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่า เอองามก็งามด้วย
เท่าที่ทราบเนี่ยพูดได้หลายภาษาด้วยใช่ไหมครับ
ก็ภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาม้งค่ะเนื่องจากว่า ที่จังหวัด จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเขาค้อส่วนมากคนไข้ส่วนมากก็จะเป็นชาวเขาเผ่ามงสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับ
เราก็ต้องมีการสื่อสารเวลาตรวจคนไข้ก็ต้องพอพูดได้บ้างอะค่ะ
อืม อืม
ภาษามงเป็นยังไงครับ อยากฟังแล้วฮะพอจะพอจะพูดให้ฟังสัก
เออเออเออ ให้แนะนำตัวเองดีกว่าเป็นภาษามง
ประโยค เออเออดีดี
อ่านอยง ปู่เก้ฮู ทิพนานาเพรตาพิชานนท์เปลัวนนนี่ ค่ะแปลว่าสวัสดีค่ะดิฉันทิพนานาเพรตาพิชานนท์ชื่อเล่นนนนี่ค่ะ
อ๋อพี่ตุ๊กอยากทราบอะไรเป็นภาษามงบ้างครับ
ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอ
เออ
อู่รู้ก็ อู่แปลว่าฉัน
ฉัน
รู้รักก็เธอ
รู้
อูรู้ก็
โอรู้ก็
อูรู้ก็
เออ
อู่รู้ก็
อูรู้ก็
ค่ะ
เออต้องบอกว่าเป็นคนสวยที่รวยความสามารถจริงๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือสวยโดยไม่พึ่งมีดหมอเลยจริงๆหรือเปล่าคะ
ครับ
อ๋อค่ะคุณแม่ให้มาโดยกำเนิดค่ะ
อ
เออื แหม
ต้องภูมิใจสิ่งที่คุณแม่ให้มาค่ะ
ม อืม
ค่ะ
อืมอืมครับ
ยังไม่ต้องนะคะนอกจากนี้แล้วคุณพอรู้ไหมคะว่าคุณหมอนนนี่นี่สร้างความฮือฮาให้กับการประกวดมากเลยตั้งแต่วันแรกของการรับสมัครเลยนะ
ครับ ยังไงครับ
ถึงขนาดมีข่าวหน้าหนึ่งนะคุณนะ หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์
อ๋อ
นี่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 
นี่เลยฮะ
เออ
โอ้นี่ลง
เหมือนไหมคะเนี่ย
หน้าหนึ่งเลยนะฮะ
ทีนี้หลังจากที่เรื่องราวคุณหมอนนนี่นี่ถูกนำไปเนี่ยมาโหเป็นที่คือฮาเป็นข่าวกันแล้วนะฮะก็ทำให้คุณหมอเป็นผู้เข้าประกวดที่เรียกว่าถูก
ครับ